นี่คือจุดสูงสุดแห่งความสำเร็จของคนคอแข็ง การได้ตระเวนราตรีไปทั่วเมือง แวะดื่มมันทุกบาร์ในทุกย่านให้ครบภายในคืนเดียว และผู้ท้าชิงในวันนี้ก็คอแข็งระดับเทพ ขนาดโมกุโระเองยังสู้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพื่อกู้ศักดิ์ศรีปีศาจกลับคืนมา โมกุโระจึงขอท้าดวลกับเขาอีกครั้งทว่าคราวนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่เรียกตัวช่วยระดับมืออาชีพมาด้วย กะจะมอมชายคนนี้ให้ราบคาบ โมกุโระเลยเสนอเกมทัวร์ดื่มรอบกรุงโตเกียวขึ้นมา ซึ่งก็คือเส้นรถไฟสายยามาโนเตะที่มีทั้งหมด 29 สถานีนั่นเอง กติกาคือถ้าแวะดื่มสถานีละแค่ 20 นาที ก็จะวนกลับมาทันรถไฟเที่ยวสุดท้ายได้พอดีเป๊ะ ข้อเสนอนี้ทำเอาทั้งคู่ตาลุกวาวด้วยความสนใจ แล้วการดวลเดือดก็เริ่มขึ้นทันที ช่วงแรกชายหนุ่มรู้สึกฟินสุดๆ โดยความที่มั่นใจในความคอแข็งระดับปีศาจของตัวเองที่ผ่านมาไม่เคยมีใครดวลกับเขาได้สมน้ำสมเนื้อ แต่วันนี้ในที่สุดเขาก็เจอคนที่จะมาดวลแก้วต่อแก้วกับเขาได้สักที แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังสถานการณ์กลับพลิกผัน ชายหนุ่มเริ่มจะตามไม่ทันเสียแล้ว เพราะ speed การกระดกน้ำของหญิงสาวคนนั้นมันรวดเร็วปานสายฟ้าแลบจังหวะการดื่มของเขาเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆ จะให้มาแพ้ผู้หญิงเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่น่าขายหน้าที่สุด โดยเฉพาะคนที่เอาแต่คุยโวโอ้อวดเรื่องความคอแข็งของตัวเองมาตลอดอย่างเขา เขาเลยกัดฟันสู้ลากสังขารมาจนถึงสถานีสุดท้าย จนร่างกายมันทะลุขีดจำกัดไปแล้ว แต่เชื่อไหมว่าฝ่ายหญิงกลับดูชิลมาก ไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อยหรือเมาเลยสักนิดเท่านั้นยังไม่พอ คือยังโชว์เหนือด้วยการกระดกแก้วยักษ์รวดเดียวหมดเกลี้ยงตัดภาพมาที่ฝ่ายชาย แค่เห็นขวดตอนนี้เขาก็ขาอ่อนยืนแทบไม่อยู่แล้ว และเพื่อให้ภารกิจนี้เสร็จสมบูรณ์แม่สาวนักดื่มก็จัดการเทแก้วสุดท้ายใส่ปากเขาจนหมดเกลี้ยงแบบไม่ทันตั้งตัว เจอแบบนั้นเข้าไปเขาก็เมาเละเทะไม่เหลือสภาพ โดยความเมาจนตาลาย มือไม้เลยไปคว้าผิดที่ผิดทางเข้า ผลสุดท้ายเขาก็โดนเธอจับทุ่มลงไปกอง แล้วก็นอนสลบไสลไม่ได้สติอยู่ข้างถนนนั่นเอง